สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูแนวโน้มหุ้น BBIK นะครับ ก็คือหุ้น Bluebik Group นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับ หุ้นตัวนี้มีการเชื่อมโยงข่าวกับ เรื่อง Digital Wallet นะครับ ว่าสามารถชนะการประมูล แพลตฟอร์ม Digital Wallet ได้นะครับ ซึ่ง ทางวันนี้เองนะครับ ทาง BBIK ก็ออกมา ให้ข่าวเหมือนกันนะครับว่า มีการชนะการประมูลจริงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ เกี่ยวกับโครงการ Digital Wallet นะครับ แต่ เป็นการชนะการประมูลเกี่ยวกับแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็ เป็นเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถ ยืนยันตัวตนโดยใช้เหมือนจัดบัตรประชาชนแล้วก็ face ของเรานะครับ เพื่อยืนยันนะครับ แล้วก็สามารถเช็คพวกเครดิตบูโรได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข่าวกันนะครับว่า เขามีการอธิบายยังไงบ้างนะครับ จากการรายงานข่าวของ InfoQuest นะครับ ก็คือทาง BBIK นะมีการชี้แจงออกมานะครับว่า มีการชนะการประมูลจริง แต่ก็คือกำไรก็คือได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากกำไรทั้งหมด นะครับ ซึ่ง จาก การพัฒนาแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ นะครับ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Digital Wallet แต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นการต่อยอดแอปพลิเคชันที่ทางรัฐบาลจัดสรรมาให้นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับก็ เป็นแพลตฟอร์ม ดิจิตอลแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่ง เหมือนจะนำนำพวก เอ ไอ นะครับเข้ามาเชื่อมโยงด้วยนะครับ เช่นการยืนยันตัวตน ในการทำธุรกรรมต่างๆ เกี่ยวกับทางรัฐบาลนะครับ แล้วก็ เช่นการเช็คเครดิตบูโร โดยไม่ต้องเข้าไปที่ธนาคารหรือว่าการเช็คเครดิตบูโรแบบไม่ต้องเสียเงินอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งทาง BBIK ก็ชนะการประมูลแอปพลิเคชันนี้นะครับ นี่นะครับชื่อแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูสัญญาณเทคนิคก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เราดูจากปริมาณ volume นะครับ วันนี้ก็กระโดดขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพิ่มประมาณสี่เท่าเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สัญญาณเทคนิคกันนะครับ โอเค สัญญาณเทคนิคนะครับก็ มีแนวโน้มกำลังจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ ก็มีการ ตัด ก็คือมีแท่งเทียนมีการอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้า วันแล้วก็ สิบ วันนะครับ มีแล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ ห้า วันตัดเส้น สิบ วันด้วยนะครับ ก็ถือว่า ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ มีการเบรกแนวต้านนี้นะครับ เบรกแนวต้าน สามสิบจุดสาม นะครับ มาได้นะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเริ่มเปลี่ยนเป็น ขาขึ้นแล้วแหละนะครับ ถ้าดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี เช่นกัน มีการ ตัดขึ้นมาสักระยะหนึ่งละ แล้วก็ กำลังจะตัดเส้นศูนย์แล้วนะครับ ถ้ามี เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเส้นศูนย์เนี่ยแสดงว่าเปลี่ยน แนวโน้มเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับ เจ็ดสิบ แล้วแหละ ซึ่งน่าจะไปต่อได้อีกสักระยะหนึ่ง แล้วก็อาจจะโดนเท ขายทำกำไร บ้างนะครับ ระหว่างทางนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ปัจจัยพื้นฐานกันนะครับ หุ้นตัวนี้นะครับ เป็นหุ้นอยู่ในกลุ่มเทคนะครับ อยู่ใน เอ็ม เอ ไอ นะครับ เป็นหุ้นหุ้นยังเป็นขนาดเล็กอยู่นะครับ Market Cap ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ แล้วก็มี Free Float อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังถือว่า มีรายย่อยถือหุ้นค่อนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ ปีที่ผ่านมานะครับ ดูจาก Income Statement ถือว่า ทำกำไรได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ กำไรสุทธิอยู่ที่ สามร้อย กว่าล้านนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีรายได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะมีต้นทุนอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำไรอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หักลบกบหนี้หักค่าใช้จ่าย แล้วก็หักภาษีนะครับ ก็จะเหลือกำไรสุทธิที่ ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ โอเค ถ้าดู นะครับ โอเค ถ้าดูจากทรัพย์สิน สี่ ปีย้อนหลังนะครับ ก็ทรัพย์สินก็มีการเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ แนวโน้มเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ แล้วก็มีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ ถือว่ากำไรของบริษัทยัง ยังเติบโตได้อีกนะครับ ถ้าเทียบกับ เทคโนโลยีหรือว่า ธุรกิจในปัจจุบันนะครับ แล้วก็สัดส่วนของ shareholder นะครับ ก็ ไม่ใช่สัดส่วนนะก็คือเป็นเหมือน สิทธิประโยชน์ของ shareholder ก็มีการเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน แสดงว่า น่าจะมีการจ่ายปันผลที่ดีด้วยนะครับ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทรัพย์สินอ่าโทษทีนะครับ แล้วก็หนี้สินนะครับ หนี้สินก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันตาม พวกปริมาณการลงทุน หรือว่าตามธุรกิจที่มีมีการใช้จ่ายนะครับ ก็มีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็มีการ สามารถทำกำไรได้ทุกปีนะครับ สาม ปีต่อเนื่องนะครับ โอเคนะครับ ก็สรุปคร่าวๆนะครับว่าตัว BBIK เนี่ยถ้ามองจาก สัญญาณเทคนิคนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่ แล้วก็ยังสามารถไปต่อได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ปัจจัยพื้นฐาน ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แล้วก็ถือแต่ว่ากลุ่มเทคก็คือน่าจะสามารถไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าหุ้นยังยังเป็นหุ้นขนาดเล็กอยู่นะครับ อยู่ใน เอ็ม เอ ไอ ซึ่ง การรับผลกระทบ เช่นกรณีที่เกิดแบบสภาวะของตลาดหุ้นที่ ที่รุนแรงก็คือมันจะสวิงสวิงค่อนข้างรุนแรงนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังณจุดนี้ด้วยนะครับ โอเค ยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามทาง เพจ Trading Hero นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์ม ทาง แพลตฟอร์มสีแดงนะครับ Trading Expertise หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ นักลงทุนเพื่อนๆนักลงทุนไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ